เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วครับผู้ชายคนนี้ได้รับการผ่าตัดไขสันหลังเพื่อเอาซีสที่เป็นถุงน้ำในไขสันหลังออกหลังจากการผ่าตัดปรากฏว่าตัวซีสเนี่ยมันได้ทำลายไขสันหลังและเส้นประสาทบางส่วนทำให้เขาสูญเสียความรู้สึกที่ขาทั้งสองข้างไม่สามารถที่จะทรงตัวประคองตัว ยืนแล้วก็เดินได้สะดวกเวลายืนตรงๆเนี่ยจะต้องมีคนจับแขนทั้งสองข้างไว้เพราะว่ามันจะลม้มแล้วก็มีอาการปวดหลังส่วนกลางส่วนล่างอยู่ตลอดเวลาครั้งแรกเนี่ยที่มาพบเราปรากฏว่ายืนเฉยๆก็ทรงตัวไม่ได้นะครับจะล้มอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีอาการตัวสั่นก็คือกล้ามเนื้อบริเวณขาแล้วก็แผ่นหลังเนี่ย เขาไม่สามารถจะประคองตัวได้ก็เลยมีอาการตัวสัน่นเมื่อเราวัดขาดูปรากฏว่าขาข้างซ้ายของเขาเนี่ยสั้นกว่าขาข้างขวาประมาณถึง3เซนติเมตรทำให้การเดินของเขาเนี่ยแล้วก็การเคลื่อนไหวและการทรงตัวเป็นไปอย่างยากลำบากหลังจากการบำบัดด้วยระบบของเราก็คือไบโอแมคานิกรีสตักเจอริงครั้งที่2เนี่ยปรากฏว่าคนไข้ สามารถที่จะประคองตัวลุกขึ้นยืนได้เองแล้วก็เดินได้ดีขึ้นมาประมาณสัก50-60%ส่วนอาการปวดหลังนี่หายไปเลยคนไข้บอกว่าการปวดหลังเนี่ยไม่มีแล้วแล้วก็การทรงตัวเขาเริ่มจะดีขึ้นการประคอบประคองร่างกายอาการสั่นอาการสั่นเวลายืนแล้วก็เวลาเดินเนี่ยอาการนี้หายไปสามารถที่จะยืนและเดินได้ดีขึ้นเราได้แนะนำเรื่องของ วิธีการออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ฝึกการทรงตัวด้วยการยืนขาเดียวนะครับเตะขาไปข้างหน้าเตะขาไปข้างหลังแล้วก็เตะขาไปข้างๆปรากฏว่าหลังจากคนไข้เนี่ยได้ทําทุกวันวันหนึ่งประมาณสองสารอบจริงๆเราให้ทําทุกชั่วโมงนะครับก็คือ1ชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดตื่นถ้าไม่ได้พักผ่อนหรือนอนหลับเนี่ยก็จะให้ทำทุกชั่วโมงก็คือยกขาข้างหนึ่งขึ้นมา ยกไปข้างหน้ายกไปข้างหลังเตะไปข้างหลังแล้วก็ยกไปด้านข้างเนี่ยนะครับทั้งสองข้างเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงละครั้งนะครับหลังจากคนไข้ทําก็รู้สึกว่าการส่งตัวการยืนเนี่ยดีขึ้นมากแล้วก็กล้ามเนื้อเริ่มขึ้นโอเคเลททิมเลททิมเลททิมดูใบ h i p ฮิมเซ e l f แคนดีดูดโอเคกู Last time it is very hard to stand up. Mm -hmm. For today it's much better, yeah, much better. Much better. I also mm -hmm. feel that. Oh, okay. And have you done my three types of exercise? No? Only three four times. Only three four times. Not every hour. Not yeah, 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 yeah. I think I think it's a, uh, mm -hmm. at least five times, five rounds per day. Three times I did morning. Ah oh, okay. Before, yeah. Okay, okay. In office no. In the work. In office. Yeah. In work you not realize also so I have to exercise. Yeah, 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 yeah. Yeah. You you yes. have to I think you have to use your time more for more. exercise more. Yeah. Because it's your own body. Yeah. I agree. Yeah. <laughs> okay. Yes. You walk you walk for me. Walk straight. How do you feel? Strengthen in this lower part of the body. Yeah. Strengthen. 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 More strength, more, more strength, strong. Yes. Yeah. Okay. Like your body more power. Yeah. Yes. Yes. More like powerful. Lower lower body has got some power. Okay. Like that, I like okay. How about your balance? Improve. Improve. Yeah. How many percent improve? 10. 10%. Oh, you can turn yeah. more quick. More quicker. Uh, yes. More fast. Yeah. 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 Not like the first time. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. yeah. It's improved a lot, I think. When you met me at the first time, you cannot do like this. Oh, very good. <laughs> yeah, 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 very good. Okay, and how about the back? This is because there is improved strength in this that's why the stability is more to turn. yes when there was no strength yeah the turning was going in balance. yeah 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 so improved strength is improving the yeah turn, yeah turn muscle. yes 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 this this type of muscle yeah, yeah. uh tensor uh fascia lata it is in this in this, this muscle, and okay, to this muscle. line of muscle it is the really important muscle for balance for make the body balance and uh make we can walk we can walk properly. Okay, that's that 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 uh, that line of muscle. Yes.